ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nui Have a Nui's Day หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้เราไปเช็คสภาพอากาศประจำวันอังคารที่ สิบ พฤษภาคมกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและทุกกำลังใจค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ก็เหมือนเมื่อวานค่ะ ฝนวันนี้ก็ยังเป็นลมใต้อยู่นะคะ ส่วนพรุ่งนี้ลมเริ่มเป็นตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เตรียมเข้าสู่ฤดูฝนในอีก สองสาม วันนี้ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ส่วนที่ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด สำหรับภาคใต้นะคะ ก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ โดยที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับพายุไซโคลนอัศนีบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศอินเดียตอนกลาง วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ พายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อบ้านเรา แต่จะทำให้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นค่ะ และในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤษภาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังพัดปกคลุมประเทศไทย ทำให้ยังมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ สำหรับวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลาง อีกระลอกหนึ่งค่ะ จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นในระยะแรกค่ะ และหลังจากนั้นอากาศก็จะเย็นลงค่ะ ขอให้ทุกคนติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศค่ะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนอีกครั้งนะคะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย